กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน บ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยหรือฝั่งลาว ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮา มื้อนี้บ่าวแสนก็สิเดินทางไปบ้านเขากาดเนาะ เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขต ก็ไปบ้านอ้ายอ๊อดนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาก็ซื้อเครื่องซื้อของไปให้เพิ่นเนาะ เป็นพวกถังน้ำถังหยังนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง ก็หลายอย่างหลายแนวอยู่เนาะ เพราะว่าอยู่ในนี่ก็มีเนาะพ่อแม่พี่น้อง อยู่ในถังนี่ก็มีเนาะ แล้วก็เป็นเสื่อ เป็นไฟแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี แม่พิรม เปรมพงษ์เนาะ ที่เพิ่นฝากเงินมาให้บ่าวแสนจำนวนหนึ่ง ให้ซื้อสิ่งซื้อของไปให้ครอบครัวอ้ายอ๊อดเนาะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆ เด้อ ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ขอให้เพิ่นปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้ตามความปรารถนา ขอให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนเด้อ สาธุ โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ไปติดตามรับชมกันได้เนาะ โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เฮาก็มาฮอดเฮือนอ้ายอ๊อดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ คันไหลเพิ่นก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ พ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะ ก็สิห่างแหน่จักหน่อยเนาะ คันไหลเพิ่นก็ เพราะว่าตอนเพิ่นเฮ็ดก็บ่าวแสนก็บ่ได้มาเนาะ นี่เนาะ พ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นเนาะ ขึ้นมานี่เนาะ โอ้ คักแล้ว คักแล้ว โอ้ คันไหล งามอยู่เนาะ เสียที่แต่อย่างเดียว อยากห่างแหน่จักหน่อยเนาะ นี่เนาะ พ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นสิ่งของที่เฮาซื้อมาให้เพิ่นในมื้อนี้เนาะ ก็มีครบเบิดอีกทุกอย่างคือกันเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ก็มีทั้งกระตุกน้ำเนาะ แล้วก็มีเสื่ออีก มีถังน้ำนำเนาะ มื้อนี้ ถังน้ำก็สามถังเนาะ ถังน้ำสามถัง แล้วก็คูอีกสองถัง แล้วก็ไฟโซลาร์เซลล์นำเนาะ พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็มี มื้อนี้เฮาก็ซื้อเสื้อมาให้ลูกชายเพิ่นพร้อมเนาะ ตัวหนึ่ง แล้วก็มีผ้ากั้งนำเนาะ แล้วก็มียานำเนาะ มื้อนี้บ่าวแสนก็ซื้อยามาให้เพิ่นพร้อมเนาะ เอาไว้กินยามเป็นปวดหัวเป็นไข้เนาะ มียานำพร้อม แล้วก็มีแนวติดแผลพร้อมเนาะ ที่บ่าวแสนซื้อมาให้เพิ่นมื้อนี้เนาะ มีหวี มีแว่นพ่อพี่น้อง แล้วก็ยางรัดผมเนาะ เชือกพร้อมเนาะ นี่ เชือกเฮาก็เอามาไว้ให้เพิ่นเฮ็ดราวตากผ้าเนาะ แล้วก็มีเกิบเนาะ พ่อพี่น้อง เกิบสี่คู่เนาะ มีแต่คู่งามๆ เนาะ พ่อพี่น้อง มื้อนี้เฮาซื้อมาให้เพิ่น งามอีหลีเนาะ ก็ดีมุกดีใจนำเพิ่นเนาะ <laughs> เนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิเข้าไปหาเพิ่นกันเลยเนาะพ่อพี่น้อง เดี๋ยวไฟโซลาร์เซลล์นี่เฮาสิมาแนะนำวิธีใช้เพิ่นทีหลังเนาะ เฮาก็สิเข้าไปสัมภาษณ์เพิ่นก่อนเนาะ นี่เนาะพ่อพี่น้อง เพิ่นก็ใช้ตะเกียงเนาะนี่ <laughs> สบายดี
สบายดี
โดย สบายดีครับ
สบายดีลูก สบายดี
โดย <laughs> เป็นจั่งใดเนาะ นอนเฮือนใหม่ฝันดีอยู่บ่
โอ้ ก็ฝันดีอยู่
<laughs> ฝันดีอยู่เนาะ
โดย
โดย
นอนหลับคักปานหยังบ่
นอนหลับคักปานหยัง
<laughs>
บ่ได้หัว
ก็ลำบาก บ่ลำบาก
ฝนตกก็บ่ลำบากแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
บ่ได้ลำบากแล้ว ฝนตก
นอนสบายแล้ว
นอนสบายแล้วเนาะบัดนี้
บ่ได้หลบบ่ได้ลี้นี่
<laughs> คักแล้วบัดนี้เนาะ
แห้งแล้ว อยู่กรุงเทพฯ
โดย
นั่นช่วยเหลือลูกส่ำนี้ก็ลูกก็ดีใจหลายๆ เด้อแม่เอ้ย
โดย เฮาก็ดีมุก
แม่อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเด้อแม่เด้อ
โดย เฮาก็ดีมุกดีใจนำอ้ายเนาะ ฮะ เพิ่นบ่สบายบ่
โดย
อ๋อ เพิ่นเป็นหยังเกาะ
ไข้
เป็นไข้บ่
โดย
ไข้
เป็นได้จักมื้อแล้ว
เมื่อคืนนี่
เออ เป็นเมื่อคืนนี่บ่
โดย
กินยา นั่งนี่ กินยาแล้วบ่ หึ
กินยาแล้วบ่
ยาพารา
กินยาพาราบ่
โดย
โดย โดย อ้ายวางแผนดำเนินชีวิตแนวใดเนาะบัดนี้เนาะ
ว่าจะคือแล้วปลูกผักเลี้ยงไก่ไปนำบ้านนำเมืองเพิ่นจังซี่แหละ
อ๋อ โดย โดย
มีเป็ดมีไก่นะ ตามที่วางแผนไว้ว่า
โดย โดย เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะอ้ายเนาะ
โดย
ปลูกผักปลูกหญ้าเนาะ
ว่าคิดตามคิดนี่แหละ
มื้อนี้เฮาก็ซื้อสิ่งซื้อของมาให้อ้ายเนาะ
โดย
อ้ายก็มีหลายอย่างอยู่เนาะ มื้อนี้ฮะ ซื้อมาให้เพิ่นใหม่มื้อนี้เนาะ เบิ่งอยู่ฮะ มันคือเบิ่งอยู่ฮะ สิพอดีบ่
คือเบิ่ง
เบิ่งเด้อ
เพราะว่าซื้อมาแต่ก่อนนั้นมันน้อยโพดเนาะ
พอดี
<laughs> มีเสื้อมาให้เพิ่นตัวหนึ่งพร้อมพ่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเสื้อตัวนั้นนั่นที่ซื้อมาให้ตอนนั้นน่ะอยากเขินแหน่จักหน่อยเนาะ
เขินเลยใส่ตลอด
<laughs> ก็ให้เพิ่นนั่นแหละเนาะ ซอยเวียกซอยงานพ่อแม่เนาะ
โดย
เบิ่งแยงพ่อแม่แหละหำเอ้ย บัดนี้ก็ อันเฮาก็ส่ำนี้แหละเนาะ
ได้เพิ่นอยู่ส่ำนี้แล้วก็ซอย โดย พ่อแม่และเฮ็ดหยังก็ได้
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังก็ซอยพ่อซอยแม่แหละบัดนี้
โดย
หาเงินหาคำซอยพ่อแม่ พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินนี่แหล้ว
โดย ให้อ้ายขอบบุญขอบคุณแม่พิรมเปรมพงษ์หน่อยเด้อ
ขอบคุณขอบคุณแม่ใหญ่ใจดีเด้อ ขอให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มีเด้อแม่เอ้ย สุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรของลูกของหลานเด้อ สาธุ
เอ้ย เฮาก็ดีใจนำอ้ายแฮงอีหลีเนาะ
โดย
ที่มีครบเบิดทุกอย่างเนาะ
ครบเบิดทุก
กินข้าวกินน้ำกันหยังเนาะมื้อนี้
ก็กินกับลวกผักมื้อนี้
อ๋อ กินกับลวกผักบ่
ลวกผักตำแจ่ว แกงหน่อไม้
โอ้ย ฝนตกมาแล้ว
แกงหน่อไม้บ่
โดย
ไว้อันซื้อยาให้อันนางน้อยเพิ่นเด้อ ก็เป็นเงินของแม่พิรมหั้นแหละเด้ออ้ายเด้อ
สาธุ
แล้วก็เอาไว้ซื้อยาเนาะ
สาธุ
โดย ขอบคุณขอบคุณเพิ่นเด้อ
ขอบคุณเด้อแม่ใหญ่เอ้ย ที่เบิ่งลูกเบิ่งหลานนี่แหละ ให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้บ่ให้มีเด้อแม่เด้อ
โดย
สาธุ
มันเป็นไข้เนาะพ่อพี่น้อง
มันไข้
พาอ้ายไปแกะกล่องอันไฟโซลาร์เซลล์ว่าเดียว อันเฮาสิแนะนำวิธีใช้ให้เนาะ
อ๋อ
แกะกล่องเบิ่งเด้อ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็สิให้อ้ายมาแกะไฟโซลาร์เซลล์เนาะ เฮาก็สิบอกวิธีใช้เพิ่นเนาะ แนะนำวิธีใช้ให้เพิ่น
ตั้งแต่เกิดมาบ่เคยใช้จักเทื่อเด้อ
<laughs>
ได้อยู่
ตั้งแต่เกิดมาก็ยังบ่เคยใช้เพิ่นว่าเนาะ
แล้วลูกบ่เห็นหงเห็นหวง
แม่น ตั้งขึ้นมา ตั้งอันนี้
โอ้
เนาะ พ่อแม่พี่น้อง
เอาออกเลยบ่ตัวนี้ เป็นบ่เด้เนาะ
นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็ได้เอาไฟโซลาร์เซลล์ออกมาแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิแนะนำวิธีใช้ให้อ้ายเนาะ
โดย
อย่าว่าเพิ่นใช้บ่เป็นเนาะ
โดย
<laughs> อันนี้ก็เอาให้อ้ายเอาขึ้นไว้
เอาขึ้นไว้หลังคา
โดยเอาขึ้นไว้หลังคา
โดย
แล้วก็เอา มันสิมีสายอยู่ดอกเนาะ
บ่
เฮาถอดก็ได้กลางคืน
อ๋อ
บ่เป็นหยัง
โดย โดย
ตัวนี้ก็เป็นสายไฟเนาะ แล้วก็มี โดย มีหลอดไฟนำพร้อมเลย แล้วก็เฮาก็ให้อ้ายเอามาเสียบใส่นี้เนาะ
โดย
เสียบเข้าไปนี่ เอาลองเสียบดูอ้าย ลองเสียบใส่เบิ่งเนาะ
หูนี่เนาะ
โดย โดย อ๋อ โซลาร์เซลล์ใส่อยู่พี้เนาะ ลืมเบิ่งว่าแสนกะ ไฟโซลาร์เซลล์ใส่อยู่นี่เนาะ
ใส่อยู่นี่
โดย โดย ไฟโซลาร์เซลล์ใส่อยู่นี่อ้าย แต่ว่า อ๋อ เดี๋ยวเบิ่งว่า เดี๋ยวบ่าวแสนสิลองเปิดเบิ่งก่อนเนาะ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ หุ่งเลยเนาะ
หุ่งเลยบัดนี้
นี่เนาะ เวลาเปิด เวลาใช้ก็ให้อ้ายไว้ที่ไหนเนาะ
โดย โดย
ลองเสียบใส่เบิ่งอยู่ อ้ายเสียบไว้เบิดสองอันเลย เดี๋ยวสิลองเบิ่งให้ เนาะ เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ไฟก็สองหลอดเนาะ แล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดนำพร้อม
ปิดเปิด
นี่ครับปิด คือปิดเนาะ
โดย
สายมันก็ยาวเติบอยู่เนาะอ้ายเนาะ
โดยยาวเติบ
น่าจะถึงอยู่เนาะหม้อง
เถิง
ห้อยไว้บริเวณแถวนี้แหละอ้าย
พอที่ต่อก็จะปูได้ใช้
โดยก็อ้ายติดตั้งเองได้บ่อ้าย
ได้ยังจ้ะ
ติดตั้งเอาเองได้เด้อ
แม่
อันนี้ก็ เป็นสาย สายไว้โทรศัพท์เนาะอันนี้แต่ว่าเราก็เอามาเสียบใช้นี่เนาะ
เสีย โดย
เสียบจังอยู่อ้าย เสียบ บ่ถือวะ โอเคนี่แต่ว่ามันก็มีวัตถุรุ่นอยู่เนาะโทรศัพท์นี่
อ๋อโทรศัพท์
แม่นเฮาก็มีหลายรุ่นเนาะเฮารุ่นใดเฮาถือเฮาก็เสียบได้เบิด
โดย เป็นหมอไฟก็สากได้
หมอเป็นหม้อไฟก็สากได้แต่ว่ามันต้องเป็นหัวแบบนี้จั่งสากได้
โดย
เนาะ อันนี้ก็เป็นฟิวส์มันได้เด้อ
อ๋อพิว
ถ้าว่าแม่นถ้าว่าตัวนี้ขาดก็ให้อ้ายเอาตัวนี้เปลี่ยนเด้อ
โดยโดย
มันมีสองอันให้อ้ายเก็บไว้เด้อเก็บไว้ดีๆอ้าย
โดย
เนี่ย
เนาะ
เก็บสะสมรักษาไว้ดีเลย
โดยสายมันก็คือสิยาวเติบอยู่ดอกเนาะเพราะว่า
ยาว
น่าจะถึงอยู่
พอก็เกาะไว้ข้างนี้ดิ
โดย
ตัวแผ่นฉากตัวนี้ครับเอาขึ้นไว้หลังคาตรงนี้
แผ่นสากมันก็ให้อ้ายขึ้นไว้หลังคาเนาะเพราะว่าสายมันก็ยาวเติบอยู่ได้พ่อพี่น้องเอ้ยนี่
โดย
เนาะ โอ้เฮาก็ดีมุกดีใจนำเพิ่นดีๆพ่อพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าได้ไฟใช้เนาะทำไฟฟ้าเพิ่นได้พ่อพี่น้องบางที
โดย
เกิดเป็นคนก็บ่เคย
นี่เนาะ อ๋อ
แล้วก็บ่เคยเห็นบ่เคยฮู้
โอ้คักอีหลีพ่อพี่น้องเอ้ยเฮาใช้ก็ดีใจนำเพิ่นนี่
เอาไว้ไว้
คักอีหลีเด้พ่อพี่น้องเอ้ย
หอยไว้หอยไว้
เอาไว้กันไว้
อยากได้เลย ตบอยาก
ก็คือเฮาบอกได้อ้ายเด้อ
โดย
วิธีใช้ก็เนาะ ปิดแล้วอันนี้คือปิดก็คือถอดออกเลยอ้ายบัดนี้
มาดูว่าสิถอด
ให้อ้ายติดตั้งเบิ่งบ่ได้ตอนนี้
มาแล้ว
เฮ้ยมันค้ำได้บ่เฮาเอาขึ้นก็ได้จั่งใดมันก็ค้ำได้หมดนี่
มันยังมีอยู่ตรงไฟ
แม่นแต่ว่าหากเพิ่นบอกว่าอยากให้สากไว้ก่อนทางที่ดี ลองเสียบนี่เบิ่งก่อนนะเสียบเบิ่ง เสียบเบิ่งอยู่ว่าเสียบ แม่นน่าจะแม่นเนาะ แม่นเนาะใส่
ไม่ได้ขึ้นได้ไฟ
อ๋อแม่นเห็นบ่นี่ มันสิสากเข้าไปได้นี่แผ่นโซลาร์เซลล์นี่เนาะ
อ๋อ โดย
คักๆๆมีวิทยุอีกแล้วอ้ายเอ้ย
มีวิทยุอีก
แม่นนี่
วิธีเปิดวิทยุเปิดที่พี่อีก
นี่ เปิดวิทยุอยู่นี่
อ๋อ
เฮาเปิดจั่งใดบุนี่เฮา โอเคเนาะพ่อพี่น้องเฮาก็ได้แนะนำวิธี การใช้ ไฟโซลาร์เซลล์ให้อ้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อ้ายเพิ่นก็ว่าบ่เคยใช้จักเทื่อว่าซั่นเนาะ
เกิดมาบ่เคยใช้จักเทื่อเลย
<laughs> ตั้งแต่เกิดมาเพิ่นก็บ่เคยใช้เนาะเพิ่นก็เคยใช้แต่ตะเกียงเนาะใช้แต่ตะเกียงเพิ่นกิน
เคยใช้แต่ตะเกียง นี่ดิ
อ๋อ
นี่เป็นเคยใช้
นี่เนาะพ่อพี่น้องเพิ่นก็ใช้ตะเกียงเอาเนาะ
โดย ใส่น้ำมันรถไถเฮานี่แหละ
เอาน้ำมันรถไถใช้บ่อ้าย
โดย
เออ
ก็มีพายขึ้นมานี่
เฮ็ดผายเอาเนาะ
ครับ
คักแล้วอ้ายเอ้ย บัดนี้บ่เป็นหยัง ตัวนี้ก็คือเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินเนาะ
ฉุกเฉินเวลา
โดย โดย ตัวนั้นก็คือเฮาสิใช้เป็นหลักเลยแหละบัดนี้ ให้อ้ายรักษาเอาเด้ออ้ายเด้อ อย่ามัน บ่ให้มันเพไวเด้อ
โดย โดย
เฮาสิถามความรู้สึกของอ้ายเนาะ ดีมุกดีใจส่ำใดอ้าย
ดีมุกดีใจหลายที่สุด มื้อนั้นแหละจนอื้มเลยจนไห้ ดีมุกดีใจ
ดีใจแฮงหลายเนาะ
แต่เกิดมาบ่เคยเห็นนี่แหละว่าเพิ่นสิช่วยได้ขนาดนี้เนาะ
เนาะ
โดย บ่นึกบ่ฝันเลยแหละ
บ่คิดบ่ฝันเนาะอ้ายเนาะ ว่าสิได้แบบนี้เนาะ
สิได้แบบนี้
เฮาก็ขอขอบคุณขอบคุณแม่พิรม เปรมพงษ์เนาะ ที่เพิ่นช่วยเหลืออ้าย
โดย
จนว่ามีครบพุ้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง
มีครบทุกอย่างพุ้นแหละ เพิ่นช่วยเหลือ
ก็มีแต่ให้เพิ่น
ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มีแล้วเพิ่น
โดย โดย
เห็นจังก็ให้
ก็เฮาก็สิแนะนำอ้ายนิดนึงเนาะ ก็ให้อ้ายสั่งสาเอาเนาะ
โดย
อยากได้อยากมีหยังก็บัดนี้อ้ายเอ้ย มีเพิ่นก็ช่วยเหลือเฮาตั้งหลักส่ำนี้แล้วเนาะ
โดย
เพิ่นก็ช่วยเหลือเฮาตั้งหลักส่ำนี้แล้วก็
โดย
ให้อ้ายเป็นมุกเป็นใจ โดยนำพาครอบครัวเฮาไปให้
ให้อยู่รอด
อยู่รอด อยู่มีกินเนาะ คือบ้านคือเมืองหมู่อ้ายเอ้ย
โดย คือบ้านคือเมืองเพิ่น
โดย เพราะว่าเพิ่นก็สิบ่ได้ช่วยเฮาตลอดเนาะอ้าย
โดย
เพิ่นก็สิบ่ได้ช่วยเฮาตลอดอ้ายเอ้ย
โดย โดย
เพิ่นมาช่วยให้เฮาตั้งหลักได้เนาะ
ขอให้เฮาตั้งหลักตั้งฐานได้
โดย
แม่น
น้องเอกเพิ่นก็เนาะ ก็ให้ซอยเวียกซอยงานพ่อแม่เด้อหำเด้อ
โดย
พ่อแม่เฮ็ดหยังก็ชวนชูพ่อแม่แหละ
โดย
โดย โดย ชวนชูพ่อแม่ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
บอก
<laughs> เป็นคนดีเด้อหำเด้อ ใหญ่ขึ้นมาแล้วก็เป็นคนฮู้ผู้ดี
โดย
เพิ่นก็ดีมุกดีใจแฮงเนาะมื้อนี้
ดีมุกดีใจแฮง
โอเคเนาะ ซั้นเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิขอตัวกลับก่อนเนาะอ้ายเนาะ
โดย
ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้ออ้ายเด้อ ก็ขอให้ครอบครัวอ้ายอยู่ดีมีแฮงเนาะ เจริญรุ่งเรืองไปมื้อหน้าเด้ออ้ายเด้อ
สาธุ
โดย โอเคเนาะ สบายดีเนาะ
สบายดี
โดย สบายดีหำ
สบายดี
สบายดี
โดย โอเคเนาะ พ่อพี่น้อง เฮาก็ได้มอบของให้อ้ายอ๊อดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณแม่พิรม เปรมพงษ์เนาะ ที่เพิ่นฝากเงินมาให้บ่าวแสนจำนวนหนึ่ง ให้บ่าวแสนซื้อเครื่องใช้เครื่องสอยเนาะ มาให้อ้ายอ๊อดเนาะ บ่าวแสนก็ลืมบอกเนาะว่าที่นอนที่บ่าวแสนซื้อไปให้มื้อนี้นะ บ่าวแสนก็ซื้อไปให้ลูกชายกลางเพิ่นเนาะ เพราะว่ามื้อนั้นบ่าวแสนซื้อไปบ่ครบ ก็ขอขอบคุณขอบคุณแม่พิรมอีกครั้งเนาะ ที่ช่วยเหลือครอบครัวอ้ายอ๊อดจนว่ามีครบทุกอย่าง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆ ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าให้มี ขอให้เพิ่นปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้ความปรารถนา ขอให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนเด้อ ขอให้เพิ่นสุขกายสบายใจ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะ สาธุ ก็โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวแสนก็สิขอตัวกลับก่อนเนาะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเด้อ สบายดี ตอนนี้ก็ค่ำแล้ว